แล้ว
มารีวิวเอาวันสุดท้ายเนี่ยนะ ไอ้วันแรกมาเนี่ยห้องดีๆก็ไม่รีวิวดูสภาพห้องก่อนตอนนี้เราลักพาตัวเชอแตมมาอยู่คันนี้ พ่อกับแม่เขาพยายามขับรถตามเดี๋ยวเราถึงเวลาเราจะเลี้ยวหลบให้เขาหาเราไม่เจอเอาไหมแล้วเราพาเชอแตมกลับไปบ้านดีไหมร้อยแก้วเอาไปอยู่ช่องเราเลยดีกว่าไหม
ดีเลย
เอาไปอยู่ช่องเราเลยเนาะ
ได้เลย
ถามเขาเขาไปไหม
พี่เป้ถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่นะครับลูกคุณกำลังจะมาอยู่ช่องผมแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะและนี่ก็คือวันที่3ของ Toscana Valley วันที่3นะคะ และถ้าถามว่าและแก้วมาทำอะไรตอนนี้ และแก้วมารีวิวห้องค่ะ
แล้ว
มารีวิวเอาวันสุดท้ายเนี่ยนะ ไอ้วันแรกมาเนี่ยห้องดีๆก็ไม่รีวิวดูสภาพห้องก่อนเราคือรีวิวมิติใหม่แห่งการรีวิวนอนจริงเล่นจริงแล้วค่อยมาบอกต่อมาบอกต่อ
รีวิว
ก็วันแรกมาก็ดึกเลยใช่ไหมคะพอวันที่2อ่ะก็ไปนั่งขับรถเล่นไปขี่จักรยานไปเล่นสนามเด็กเล่นนะคะพอกลับมาที่หออีกทีนึงอ้าวมืดซะแล้วก็เลยไม่ได้ถ่าย
คือหลายคนอาจจะมองว่าโรงแรมนี้อาจจะเหมาะกับคู่รักที่อยากมาถ่ายรูปโรแมนติกเหมือนมาที่อิตาลีแต่จริงๆเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าร้อยแก้วเนี่ย ทำอะไรบ้างที่เอาแบบจริงๆเลยแบบสนุกเลยคือปั่นจักรยาน5 กิโล นะแล้วก็ขับรถกอล์ฟ
เอ๊ะ
ขับเอง
ขับเองด้วย
ขับหนีป๊าป๊าด้วยเมื่อวาน
แล้วถ้าถามว่าทำไมร้อยกอล์ฟเอ้ยไม่ทำไมร้อยแก้วถึงขับรถกอล์ฟเองได้เพราะร้อยแก้วเขามีใบขับ
ขี่
ซึ่งทำมาจาก
ฮาร์เบอร์แลนด์
นั่นไงเขามีใบขับขี่จริงนะไม่ใช่ไม่มีถึงเป็นที่มาของการว่าเหนื่อยทั้งวันมาแล้วรีวิวไม่ไหว
แต่ว่าแล้วก็ชอบสนามเด็กเล่นที่นี่เพราะว่ามันมีหลายอย่างเลย
แต่เมื่อวานไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปที่สนามเด็กเล่นเท่าไหร่
ใช่ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคนเยอะเราก็อยากให้เด็กทุกคนเขาได้เล่นเราก็เลยเอาตรงนั้นเอาไว้ที่หลังดีกว่า
เราไป ใช่แล้วเราก็ไปสปาด้วย แม่อยากนำเสนอวิวที่ห้องที่นี้บ้าง
เฮ้ย บอกก่อนห้องที่เรานอนวันนี้อาจจะดูสูงหรือแปลกมุมเขาใหญ่แบบนี้เห็นได้น้อยนะครับเพราะว่าเราอยู่ที่
ทอสคานาปิซ่าโซนก็คือตึกแรกตั้งแต่เข้าทอสคานามาเลย
ใช่ คือจะเป็นตึกหอเห็นเป็นพิซซ่า
หอเอนเมืองปิซ่านั่นเอง
แล้ววิวที่เราเห็นอยู่เบื้องหน้าท่านนั้นก็คือ
ใช่
นี่
นี่ดูวิวซะก่อน
อาณาจักรในทอสคานา
เหมือนอิตาลีเลย
คือที่เนี่ย
ถนนทางเข้า
เมื่อวานที่นายแก้วไปขี่จักรยานมานะคะคือมีสนามกอล์ฟเต็มไปหมดเลย
ใช่
นั่นน่ะอันนั้นเขาก็เพิ่ง
แล้วข้างล่างเห็นได้ไหมว่าอยู่2ตัวนั่นไหมสวอน
สวอนเล็ก
มันคือเป็ด
ไม่ใช่มันคือหงส์
หง
แล้วเขาเอามาปล่อยเหรอหรือว่ามันมีตาม
เป็ดละคอละ
เขาก็เลี้ยง
เขาก็
ธรรมชาติ
มันไว้ให้มันมา Okay.
เลี้ยงอ่ะ สมมติว่าถ้าเราเปิดประตูเข้ามา
เดี๋ยวตรงนี้ก่อนนี่ นู่นเห็นตรงนู้นไหม ตึกสูงๆตรงนั้นได้เห็นไหม
อะไร เห็น
ตรงนั้นเขาเรียกว่า Town Square ใช่ไหมที่เราเข้าไปทานอาหารกัน
ชั้นเนี้ยชั้นที่เราอยู่มีกี่ห้องนะแก้ว
มีสองห้องคือจะ
มีฝั่งอะไรกับฝั่งอะไรคะ
ฝั่ง
ตะวันออกกับฝั่งตะวัน
ตก
ก็คือฝั่ง East กับฝั่ง West เราพักฝั่ง West ฝั่งตะวันตก
เวส
เพราะฉะนั้นวิวที่เราจะได้สองวิวเลย
ก็คือ
เป็นวิวตึกแล้วก็วิว
วิว เขาเรียกว่าเมือง
เป็น
ภูเขา
เขาเรียกว่าวิวเมืองอิตาลีนี่
เมือง
แล้วก็วิวภูเขาด้วย
กระโด
ทิวทัศน์ที่เนี่ยเขาจัดตกแต่งให้ดูเหมือนต่างประเทศจริงๆโดยไม่เคอะเขินจริงๆนะรู้สึกว่าเฮ้ยตรง่พอหันไปปุ๊บกลายเป็นอ๋อนี่ประเทศไทยนี่ว่ะนี่หันไปในเมืองนอกไม่ใช่แทบจะเป็นเมืองนอกหมดเลย
ใช เนียนมาก
ใช่
เป็นสถาปัตยกรรมอิตาลีทั้งหมด
สวยตรง ป๊าป๊าดูวิวไปเถอะค่ะเดี๋ยวเล็กจะรีวิวห้องเอง คือเปิดประตูเข้ามานะคะตรงนี้
ไม่ได้เรื่องแล้ว
เปิดเข้ามาปุ๊บ มาเราอะจะเข้าไปทางซ้ายก่อน จะเป็น
ห้องขนม
มันเป็นห้องขนมของเล็กก็จะมีตู้เย็นแล้วก็จะมีที่ล้างมือแล้วก็มีตู้ใส่ของต่างๆใช่
อ๋อยเขาอยากเห็นวิวแล้วก็มีนี่โต๊ะกินข้าวเอาไว้นั่งกินข้าวกัน
ใช่ แต่มันจะเป็นโต๊ะวางของของแม่ไปแล้ว
และนี่คือเตียง
พอมา ก็จะเป็นเตียงเสริมของร้อยแก้ว
หนูน้อย ซึ่ง
ซึ่งยังไม่ได้นอน พอมาตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งดูทีวีดูวิวต่างๆนะคะก็จะมีโซฟา มีโต๊ะแล้วก็มีเก้าอี้ตัวหนึ่งเข้ามาตัวนี้
มีเก้าอี้ยังต้องบอกเลยว่ามีเก้าอี้
ใช่ต้องมีส่วนอันเนี้ยเป็นเตียงของป๊ากับแม่นะคะมีสองเตียงป๊ากับแม่เอาดันเข้ามาให้ติดกันเพราะอะไรกัน
ไม่ใช่ฉันไม่ได้อยากดันเข้ามาให้ติดกันแต่เธอจะมานอนตรงนี้ดูหมอนวางดิกี่ตรงเนี่ย
ไปเดี๋ยวไรแก้วจะพาไปดูห้องน้ำต่อเลยนะคะ
ไปห้องน้ำที่นี่ไฮไลท์
เฮ้ยเราเคลียร์ห้องน้ำหรือยังเราจะรีวิว
ไอเคลียร์ห้องน้ำไม่เป็นไรแล้วแก้วกดหรือยังดีกว่า
หมดแล้ว
<laughs>
เนี่ยวันนี้เมื่อเช้านะไรแก้วอ่ะอาบสบายมากเลยค่ะแม่ไรแก้วอาบไปร้องเพลงไปป๊าบอกว่าไรแก้วไม่ได้แล้ว
นี่คือวิวห้องน้ำนะคะ ดูซิวิวใครสวยกว่าวิวป๊ากับวิวร้อยแก้ว
ของหนูสวยกว่า
ฟ้านี่สวยกว่าเห็นทิวสนใครจะมีความสุขเท่าถ้าคุณได้นั่งตรงนี้ สุขาอยู่หนใดแล้วคุณก็มองไป ทะเลหมอก ภูเขาต้นสน
สวยสุดๆ
ทะเลหมอกภูเขาต้นสนแล้วเห็นลูกตัวเองกำลังอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไรแก้วก็จะลงไปกินข้าวเช้านะคะแล้วก็จะเช็คเอาท์เลยและเดี๋ยวจะมีกิจกรรมอะไรสนุกๆต่อก็ตามไรแก้วมาเลยค่ะ
เริ่มใหม่ระหว่างรอรถตู้ก่อน
หนึ่งสองไปหันไปทางนู้นหนึ่งสองสาม
นี่เราก็ซื้อของฝากกลับไปให้ที่บ้านแล้วเนาะ
ใช่
ฮัลโหลเด็กๆ อะไร add friend กันอยู่เหรอ add friend ไอโมกันอยู่ ได้ไหมสำเร็จไหมลูก
ได้แล้ว สำเร็จค่
ร้อยแก้วมีกันบ้านที่ยังไม่ทำไหมคะ
มีค่ะ
กี่วิชา
ภาษาไทย กลับไปบ้านปั่นเลย ปั่นแวดแวดแวด แม่คะแม่แวะซื้อนมข้าวโพดให้ไรแก้วหน่อยได้ไหมคะไรแก้วอยากนี้กินนมข้าวโพด
ได้เลย
อะค่ะ
กินสเต็ก
ได้
กินสเต็กไหม
กิน
กินอีกเหรอ
กินอีกเหรอ
กินยัง
3 วันยังไม่เบื่ออีกเหรอ จะบ้าเหรอ
ไรแก้วอยากกิน
นึกว่าเบื่อแล้ว
ไรแก้วอยากกินสเต็กแม่คะแล้วนมข้าวโพดอยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่
นี่
โคราชนี่แหละเดี๋ยวอีกไม่ไกลหรอกลูกปาแหวนหน่อย
คือตอนนี้เราลักพาตัวเชอแตมมาอยู่คันนี้ พ่อกับแม่เขาพยายามขับรถตามเดี๋ยวเราถึงเวลาเราจะเลี้ยวหลบให้เขาหาเราไม่เจอเอาไหมแล้วเราพาเชอแตมกลับไปบ้านดีไหมร้อยแก้วเอาไปอยู่ช่องเราเลยดีกว่าไหม
ดีเลย
เอาไปอยู่ช่องเราเลยเนาะ
ถามเขาเขาไปไหม ไปไหม ไป
โอเค พี่เป้ถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่นะครับลูกคุณกำลังจะมาอยู่ช่องผมแล้วนะครับ
ตอนนี้นะคะเรามาถึงสุวรรณฟาร์มที่เราจะ
อะไรเหรอ
เฮ้ยชะตาเป็นไร เป็นไรอ่ะ ฮะ ห้องน้ำมีกบ มีกบเจอกบในห้องน้ำ
นึกว่าเจออนาคอนดาในห้องน้ำ
เสียงดังมากเลยเมื่อกี้ คือเดี๋ยวเราจะไปซื้อ
มันมีกบสีขาวสี
กบหรือเขียด
ไม่รู้มันติดอยู่ตรงกำแพงอะค่ะ
เราได้ฉี่ไหมอ่ะ
ไม่ได้ฉี่หนีออกมาก่อน
เนี่ยพี่ร้อยแก้วงอแงพี่ร้อยแก้วจะขี่
พี่ข้าวมาแล้ว
ATV
หนูจะขี่ ATV
โอ้โหดูมันดึง
ไม่ได้
เดี๋ยวไม่วันนี้เราจะมาซื้อนมข้าวโพดกลับไปฝากที่บ้านกันแต่ว่า ATV มันขี่ฝนดูสิดูฝน
ฝนจะตกไหมเดี๋ยว
ขี่ไปก็เปียกเป็นหวัดไม่สบายวัน แป๊บเดียวอะไรกว่าจะวนเข้าไปกว่าจะอะไรอีก
ขึ้นรถไม่ทันกว่าจะซื้ออีก
เดี๋ยวป้าพาไปวันหลังมันโตจะมาเอาทุกอย่างเลยวันเดียวไม่ได้หรอกลูก
ร้อยแก้วไปก็หนูอยากกินนมข้าวโพดไม่ใช่เหรอ
เด็กขี่คันนี้ได้
ไม่เอาไม่ขึ้นไป
เดี๋ยวเอาใครบ้างให้ใครบ้าง
เอาสิเอา
มาถึงคิวแล้วถึงคิวแล้ว
เอา15 ขวดครับไม่ต้อง
นั่นป๊าป๊าตัดสินใจเอา15 ขวดพอไหม
โอเค
มีหนูมีแม่มีป๊าป๊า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 
นั่นแหละซื้อไปฝากอากงกับอาม่าด้วย
อ๋อ จะกินวันละเยอะๆเลย จะได้สูง ดีใจจังเลยกินนมข้าวโพด พูดว่าให้ซื้ออะโวคาโดให้อาม่าอาม่าจะได้ตัวใหญ่
ทำไมต้องซื้ออะไรลูก อาม่าได้ตัวใหญ่เหรอ
เขาพูดตั้งแต่อาม่าอยู่ที่บ้านแล้ว
อ๋อต้องกินอะไรอะโวคาโดเหรอเพราะว่าสมัย
ใช่เพราะว่าตอนเด็กๆหนูก็กินเป็นเม็ดๆเลย
เป็นปัดๆเลยใช่ไหม
ใช่
เหมือนไอ้นี่เลยมิชลิน
เลยต้องให้อาม่ากินอะโวคาโดเหรอ
มีกล้ามแต่เป็นกล้ามเนื้อ
นั้นบอกอาม่าไปเดี๋ยวให้อาม่ากินอะโวคาโด
ให้อาม่ากินอะโวคาโดกับกล้วยแบบร้อยแก้วไง
ใช่หนูจะได้อาม่าจะได้อ้วนๆเหมือนหนู
รอบละ400 บาทต่อคันครับผมเส้นทางเราเตรียมไว้ให้แล้วประมาณ4 กิโลอยู่ในไร่ครับผมโซนทางฝั่งซ้ายครับผม
ขับกับกรุงเทพเท่าไหร่ขับกับกรุงเทพเท่าไหร่
ถ้าขับกลับกรุงเทพพี่คงต้องซื้อรถเลยอะพี่
อ๋อซื้อรถเลยเหรอ
บ๊ายบายชแตมก่อน สวัสดีค่ะพี่โย พี่เป้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเฌอแตมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
เจอกันขับรถดีๆครับ
ขอบคุณค่ะที่ได้ถ่ายด้วยกันไปกอดพี่ลอยแก้ว
<laughs> อ่ะ
โอ้
กอดกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ไว้เจอกัน
งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลา <laughs> บายบายกันสุดสายตา
อยู่กันมา 3 วัน
พอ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  ป๊าป๊าทำหน้าที่แทนลูกเร็ว
สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบและอยากเห็นร้อยแก้วมารีวิวอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
ลืมระฆังเปล่า
กดระฆังกดระฆัง
ตื่นแล้ว หรือว่าไม่ได้หลับ
ขัดใจอ่ะขัดใจไม่มี หลับแต่ได้ยินว่าไม่ได้บอกว่าระฆังเนี่ยขัดใจ
อย่างนั้นแล้วแกปิดคลิปให้หน่อยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดระฆังให้รายการเลยนะคะบ๊ายบาย
อยากให้ร้อยแก้วไปเที่ยวจังหวัดไหนคอมเมนต์มานะคะ
ได้เดี๋ยวรายการจะไปตะลุยทุกที่เลยทุกจังหวัด77 จังหวัด
บ๊ายบาย
7 จังหวัดเลยตอนนี้เรามากี่จังหวัดนะ
เย้